สวัสดีครับ พบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำกระถางนะครับ แบบประหยัดน้ำนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ตัดขวดนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ก็ตัดขวดนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็สวมกลับคืนนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อในการประหยัดน้ำนะครับ จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ตัดช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ปิดฝาให้แน่นนะครับ ป้องกันน้ำเข้านะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ดินนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็ใส่น้ำนะครับ เปิดออกมาเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะครับ ให้เสมอตรงคอขวดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใส่น้ำช่วงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ ดอกไม้นะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ ประหยัดน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ให้ทำการเจาะรูนะครับ เจาะรูช่วงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจาะรูกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเจาะรูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ น้ำก็จะอยู่เสมอเนี่ยนะครับ ตรงขวด คอขวดเนี่ยนะครับ พอดีนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ดินนะครับ เดี๋ยวมาเจาะรูกันนะครับ ผมก็จะใช้ตัวบัตรเกนะครับ เจาะเอานะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เหล็กนะครับ แล้วก็จุดเตาแก๊สนะครับ ลนไฟนะครับ แล้วก็จิ้มเอาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ รูก็ประมาณนี้นะครับ มาเจาะกันเลยครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วก็มาเจาะ ฝั่งนี้ด้วยนะครับหนึ่งรูนะครับ เพื่อต้องการอากาศเข้านะครับ นี่นะครับ ไม่เอ่ยนี่นะครับ หนึ่งรูนะครับ เพื่อต้องการให้อากาศวิ่งเข้านะครับเนี่ยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะใส่น้ำนะครับ ให้เสมอตรง เสมอฝาเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไอของน้ำนะครับ ก็จะเข้าตามรูนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ซึมไปหาดินนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้อยู่ได้นานนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ขวดเหลือใช้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาดินมาลงนะครับ แล้วก็ตัดแต่งหน่อยนะครับ ให้สวยนะครับ ให้เสมอนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็กดแน่นๆนะครับ ก็อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ดินนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ครับ หรือว่าดอกไม้นะครับที่ว่าจะเอามาปลูกนะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับต้นนี้นะครับ ก็ จะแยกออกมานะครับจะขยายพันธุ์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงมาเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ดึงมาทั้งรากเลยนะครับ แล้วก็เอามาปัดนะครับ ตรงขวดนะครับ นี่นะครับ กระถางนี้ก็เรียกว่ากระถางขี้เกียจนะครับ แบบว่าไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกไปเลยนะครับ นี่นะครับ มีใบเหลืองนะครับก็ดึงออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใส่น้ำนะครับให้เสมอตรงขวดเนี่ยครับฝาเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะหาน้ำมาใส่นะครับ นะครับก็เติมน้ำนะครับให้เสมอตรงนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับก็เติมไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับก็เสมอแล้วนะครับ หรือว่าให้ท่วมตรงคอนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็รดน้ำไปตามปกตินะครับครั้งแรกนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ได้นานนะครับหลายวันเลยนะครับ ถ้าเป็นกระถางแบบนี้นะครับ สำหรับสไตล์ DIY นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับกระถางนะครับ อันนี้ก็เอาตามบ้านนะครับที่มีอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นขวดไอติมก็ได้นะไอศครีมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหรือว่าจะใช้ขวดไอศครีมแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอาสองอันนะครับถ้าต้องการใช้พื้นที่ใหญ่นะครับปลูกเยอะๆนะครับประมาณนี้นะครับก็เติมน้ำข้างล่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยกสูงหน่อยนะครับแบบนี้นะครับก็ใส่ดินนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับแล้วก็เจาะรูอีกอันหนึ่งนะครับไว้ข้างบนนะครับเจาะรูตัวข้างนอกนะครับให้อากาศเข้านะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ใช้ขวดโค้กนะครับ ตัดครึ่งนะครับ แล้วก็คว่ำปากโค้กลงครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ สไตล์ DIY นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ